จากการศึกษาของดีโอนีและคณะในปี 2019 นะคะ ได้ทำการศึกษาในเด็กแรกเกิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน 3 เดือนแรกนะคะ แล้วก็พบว่าเด็กที่ได้รับการผ่าตัดคลอดมีการพัฒนาสมองในส่วนของการสร้างไมอิลิน ซึ่งส่งผลต่อการนำกระแสประสาทสมองได้น้อยกว่าเด็กที่คลอดทางธรรมชาติค่ะ ในปัจจุบันมีอัตราการผ่าตัดคลอดเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางการแพทย์ หรือความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่ก็ตาม คุณพ่อคุณแม่ก็จะกังวลในแง่ของภูมิต้านทาน แล้วก็การพัฒนาสมองของลูกผ่าคลอดค่ะ ต้องบอกว่าเรามีบทบาทในการดูแลโภชนาการสำหรับลูกนะคะ และแน่นอนค่ะ ในช่วง 1,000 วันแรกเกิดของลูก เป็นนาทีทองนะคะ ที่เราจะช่วยในการพัฒนาสมองของน้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างไมอิลิน และแน่นอนโภชนาการที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กแรกคลอดก็คือนมแม่ค่ะ ในนมแม่มีสารอาหารที่มีประโยชน์มากกว่า 200 ชนิดนะคะ ทั้ง IgA ที่ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของลูก รวมตลอดจนถึง บิฟิโดแบคทีเรียม จุลินทรีย์สุขภาพ ซึ่งเป็นภูมิต้านทานตั้งต้นที่ส่งผ่านจากแม่สู่ลูกผ่านการคลอดทางช่องคลอดค่ะ รวมตลอดจนถึงสฟิงโกไมอิลิน สารที่มีผลในการสร้างปลอกไมอิลินนะคะ ซึ่งส่งผลในการนำกระแสประสาทสมองได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สมองลูกมีการประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และส่งผลในแง่การพัฒนาสมองในแง่การเรียนรู้ของลูก สำหรับการสร้างไมอิลินนะเริ่มตั้งแต่ในท้องนะคะคุณแม่ ตั้งแต่อายุครรภ์ 32 สัปดาห์ ต่อเนื่องมาจนถึงตอนคลอด และหลังคลอดในช่วง 3 เดือนแรกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่มีบทบาทในการดูแลโภชนาการของลูก ในแง่ของการกระตุ้นพัฒนาการทางสมอง และภูมิต้านทาน ตั้งแต่ 3 เดือนสุดท้ายก่อนคลอดนะคะ รวมตลอดจนถึง 3 เดือนแรกคลอด 1,000 วันแรกสำคัญของลูกเลยค่ะ